มาดูเงินดิจิตอลนะครับในฝั่งของออสเตรเลียบ้าง ตอนนี้นะเรื่องของธนาคารกลางนะครับ ของตัวของออสเตรเลียเนี่ย เริ่มมีการเปิดกว้างมากขึ้นเกี่ยวกับ CBDC แต่ไม่ได้ open ทั้งหมด เนื่องจากเขาเนี่ย ได้บอกนะครับว่า ไอ concept เนี่ยของ CBDC มันดีนะ แต่เขายังอยากที่จะใช้ เป็นเงินสกุล หรือเป็นคลังสำรองมากกว่า หรือเป็นทุนสำรอง นะครับ แต่มันมี ผู้ช่วยว่าการระบบการเงินของ RBA เขาก็ทำการสุนทรพจน์ในหัวข้อ A Tokens นะครับ Future for the Australian Financial System อันนี้ก็ กล่าวโดย Brad Jones นะครับ Brad Jones ก็เป็นคนพูดนะครับถึงเรื่องของ CBDC เนี่ยแหละ นะครับ ซึ่งเราก็พอรู้อยู่แล้วว่า CBDC เนี่ย ความครอบคลุมเนี่ยมันหมายถึงเงินเลย สามารถที่จะใช้ในการ transaction ได้ การชำระเงินได้ การ ชำระหนี้ได้ นะครับ ก็คือใช้ทุกอย่างเป็นแทนเงิน และก็สามารถที่จะมีระบบในการควบคุม ตัวเงินน่ะได้ดีกว่าเงินที่เป็นเงินกระดาษ ออสเตรเลียยังไม่รับ นะครับ หรือออสเตรเลียยังไม่รับนะ ธนาคารกลางยังไม่ได้รับตรงนี้ เพราะว่า ออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นฝั่งของอเมริกา ถ้าฝั่งไหนเป็นฝั่งของอเมริกานะครับ จะใช้ CBDC พร้อมกับอเมริกา มันก็มีคนมาคุยกับผมเหมือนกันนะครับ บอก เอ้ย เป็นไปไม่ได้นะ ที่ประเทศไทยจะออก CBDC นะครับ เขาต้องรออเมริกาแล้วพร้อมกันทั้งโลก แต่ CBDC นะครับ ตอนนี้มันแบ่งเป็น2ขั้วหลักๆ ฝั่งจีนกับอเมริกา อเมริกาเนี่ยเขาจะรอจังหวะที่เขาเหมาะสม ในการเอาออกมาใช้ ซึ่ง คนส่วนใหญ่หรือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อว่าต้องรอ recession ก่อน นะครับ เพราะตอนนี้กฎระเบียบต่างๆที่อยู่ทางฝั่งอเมริกายังไม่ผ่าน นะครับ มีการนำเสนอมาแล้วแต่พรรค Republican น่ะปัดตกไปนะครับ ผู้เป็นสภาล่างหรือสภาคองเกรส แต่ในฝั่งของจีนนะครับ จะมีการรีบใช้ให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะปีหน้าตอนตรุษจีน รัสเซียบอกจะให้เร็วกว่าจีนเลยคือเดือนมกราคมวันที่1มกราคม รูเบิลดิจิตอลจะต้องถูกใช้ นะครับดูไบพร้อมแล้ว แล้วไทยล่ะอยู่ตรงไหน นะครับถึงแม้ว่าจะมีโครงการ mBridge ร่างกันตั้งแต่ปี 2565 นะครับหรือ 2022 ยังไม่ได้พิจารณาเลยว่าตรงนี้จะผ่านหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงไม่มีความคืบหน้าครับ นะครับแต่ตอนนี้มีความคืบหน้าที่ ดีที่สุดก็คือเงิน ดิจิตอล 10,000 บาทที่จะทำการแจกเนี่ย ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับว่าตกลงใช่ CBDC หรือเปล่า ซึ่งเราต้องดูเหมือนกันนะครับวันที่ 26 ตุลาว่าแผนที่เขาจะประกาศออกมา เรื่องของเงินดิจิตอล เป็น แบงก์กาโมนะครับหรือตัวของ คูปอง หรือจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับที่จะเป็นเงิน ที่ ออกโดยธนาคารกลาง นะครับรับรองก็คือมาจากการกู้แหละ หรือมาจากการยืมหรือมาจากการใช้คงคลัง อะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้น มันก็ใกล้แล้ว นะครับ ฉะนั้นประเทศไทยจะเดินเข้าสู่ข้างหน้ายังไงโครงการมาแล้ว mBridge แต่ดูเหมือนประเทศไทยยังไม่มีความคืบหน้าเลยไม่พร้อมด้วย นะครับ ฉะนั้น ผู้ว่า ทำยังไงต่อเราต้องดูกันต่อไป ผู้ว่าแบงค์ชาติ จะต้องทำไงต่อตอนนี้ก็ยังค้านกับทาง พรรคเพื่อไทยอยู่เลยนะครับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะเอายังไงกันแน่จะมาอยู่แล้ว